Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะกับผม Daysdreamer greaningame มาเล่นเกม The Sims สาม อ่านี่ก็เป็น part ที่ สี่ แล้วมั้งฮะ น่าจะใช่ น่าจะสี่แล้ว <laughs> cast มาหลาย part เริ่มมึน อ่าหลังจากที่ อ่าความเดิมตอนที่แล้วนะ เราได้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้สนิทกัน นิดหนมนิดหนมกันยิ่งขึ้นนะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์อ่า วันเสาร์เดี๋ยวดูดูตารางงานดิเสาร์ เสาร์วันนี้แมงดาหยุดนะฮะแต่ว่าเอ่อทางข้าวปุ้นไม่หยุด ไม่เป็นไร ฮะวันนี้ก็แยกกันอยู่เดี๋ยววันนี้เล่นแมงดาเป็นหลักแล้วกันเพราะว่า มา เป็นไงฮะเกือบเช้าแล้วเดี๋ยวดูดูดูอารมณ์ก่อน มานายฮะ อืมอืมนอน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  โอเคก็ รีบรีบเร่งให้มันถึงตอนตื่นแล้วตื่นสิบโมงด้วย เดี๋ยว ก็ต้องไปทำงานก่อนนี่อ๋ออันนี้ไปบ่ายสามนี่หว่าครับปุ้นครับปุ้นไปบ่ายสามนะไม่เป็นไร โอเคฮะ ตื่นแล้ว ปิ้งปอง เยี่ยมยอดเมื่อคืนเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยก็เลยตื่นตื่นสาย อันนี้ให้แมงดาเขานอนก่อนนะเขาไปทำงานมาฮะ อ่ะข้าวปุ้นฮะก่อนอื่นเลย ขี้ แล้วก็ อาบน้ำอ่า โอเคเร่งเวลา แล้วก็นี่ ทำความสะอาดก่อน เนี่ยเป็นไงฮะคุณภาพปานกลางโอ้ยยังแดกได้เว้ยยังแดกได้เว้ยหยิบจานหนึ่ง เยี่ยมยอดนะ เราทำให้มันเหมือนเหมือนเป็นคนปกติหน่อย เออ เออเอาไปทิ้งซะอ่าเยี่ยม บ้านไข่เขาเอาแบบจานจานข้าวที่ <laughs> ยังยังไม่ได้เททิ้งเนี่ยเอาไปล้างอย่างนั้นเลยนะทำไมดู hardcore จัง ก็คงกับข้าวก็ เอาเออเฮ้ยอ้วกเมื่อกี้ยังยังดูดีอยู่เลย ชิบหายอ้วกแล้ว <laughs> กินของเน่า โอเคฮะอันนี้ก็ทำความสะอาดไปด้วย เมื่อกี้ชี้ชี้ยังคุณภาพปกติอยู่เลยอะไรวะ อันนี้ตื่นแล้วเว้ย ตื่นแล้วเว้ย งั้น นี่ เสิร์ฟอาหารก่อนเที่ยง วันนี้กินอะไรดีที่รัก ขนมปังเนยถั่วเยลเล่เยลลี่ เยี่ยมยอดครับ มา เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ๋อทำความสะอาด ชะ คนดีชิชะ นี่ธรรมดาครับ เออ ลงมาทำงานเออเนี่ยมีหลอด skill ด้วยเออมันได้อย่างงี้เนี่ยมีคนดีหน่อยโอ้ โอ้ แม่เว้ยเนี่ยซื้อตำราอาหารใหม่ นี่จะเตรียมอาหารนี่ยังไงเนี่ยเขากำลังจะเตรียมอาหารอยู่รางวัลชีวิต ตำราอาหารกูจะไปซื้อจากไหนวะ ผมคงต้องไปซื้อกับอะไร นี่มึงเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย ไหนดูดิ โอ้ ทำไมจอมืดๆ เออพูดถึงจอมืดฮะเออ ตอนแคสผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างเลยทีเดียวนะแต่ว่าตอนที่มันเป็นคลิปมาแล้วอะมันมืด นะผมต้องขออภัยทั้งสาม part ที่ผ่านมาเลยนะ เพราะนึกออกแล้วแต่แต่ลืมทำทุกทีอะ มารอบนี้เราจะทำให้คุณดูได้ดูแบบมุมสว่างหน่อยมันจะได้สวยๆ เออ เออเนี่ยแสงสว่าง เวอร์ชัน limited เลยฮะ แบบ โคตรถูกสะใจอะ อ๋อมีอยู่แล้วอันนึงนี่ว่ะ อ่า ทำไมมันดังดุ้งดุ้งดุ้ง เออสว่าง อ๋ออืม โอเคต้องติดติดให้เยอะๆนี่ก็มีอันนึงแล้วเออ เออ เออดู อือพอเพียง นอนกันนอนจ้าเลย โอเค ต่อ มาฮะ ทำอาหารแล้วไปกิน แล้วก็แมงดา แมงดาเออข้าวปุ้น แล้วก็หยิบจานหนึ่ง หยิบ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 จะกินก็กินเนี่ย เออก็แค่นี้แหละ เออ แล้วก็กินข้าวด้วยกัน เออแค่นี้แหละโอ้ อ้าวเฮ้ยกินแล้วไอเฉยเลยอ๋อขำ <laughs> ดีดีฮะดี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  อืม อ่าจังหวะนี้ครับอายากินเสร็จแล้วล้างด้วยไม่ธรรมดาจริงๆเลยเนี่ยนะจ๊ะเนี่ยจ๊ะจะเตียงฮะ ทำตัวเป็นคนดีหน่อย แล้วก็อันนี้อ่ะ อย่าลืมที่จะขายทิ้งอ่าเราไม่ต้องใช้มันแล้ว อันนี้เราอยู่ด้วยกันได้แล้วนะ ดีขึ้นเยอะเลย อ้าว บ่ายแล้วรถมารับก่อนชั่วโมงหนึ่ง กินเพิ่มอ่ะไม่ต้องกินแล้ว กินอะไรเยอะแยะ ไปทำงานเออ เตรียมไม่ต้องจัดละ เดี๋ยวให้ นี่อะ ทำอะไรเนี่ย บีบสิว ใช่ปะ เออบีบบีบสิว แล้วก็มองไปนอกหน้าต่าง <laughs> ดูดูโคตรสิ้นหวังอะ <laughs> จะเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวเดี๋ยววันนี้พาไปเที่ยวเสน่ห์ดึงดูด เมื่อซิมดูดีมันก็ยากที่ซิมซิมอื่นจะไม่เหลียวมองอะนะ ได้จากการแต่งตัวดีอ่ะ จัดเตียงจัดเตียงจัดเตียง เออ แล้วเราก็ดูฮะว่าวันนี้ไปไหน โรงยิมสุขภาพยี่สิบแปดชั่วโมงทำไมเป็นยี่สิบแปดชั่วโมง ไม่รู้อะแต่วันนี้เราไปที่โรงยิมนี้ดีกว่า ป่ะ เราจะอ๋อนี่เขาไปทำงานละโอเค อ่าวิ่งออกมาแล้วฮะจังหวะนี้ ล็อกบ้านเราเนี่ย ป่ะ แม่นดีกว่าไปดูว่า เขาเนี่ยนะ อ่า วิ่งเลี้ยวเข้าไปแล้วเลี้ยวไปเลย กด เอ็ม ดูดิ ว่าวันนี้ ตกปลาไหม เขาเออ วันนี้ให้ให้เขาเข้าไปจัดการนี้ก่อน ออกกำลังกายบ้าง มองไปนอกหน้าต่าง ทำไมอีกล่ะเนี่ย ต้องหากิจกรรมให้ทำใช่ไหม มีอะไรทำบ้างฮะ มีอะไรทำไหม ไม่รู้อะใช้ห้องน้ำก่อน แม่เราต้องใช้งานบริการนอกสถานที่หน่อยอะ เฮ้ยมีคนมาแล้ว อ้วนคนหนึ่งแล้วก็ ใครไม่รู้ โอ้โหคนมาเพียบเลย รารา เยี่ยมเลยอะ ไอ้นี่เซ็นเซอร์ตั้งแต่ก่อนก่อนเข้าห้องน้ำนี่มึงถกก่อนอย่างนั้นเลยเหรอรีบเลย โอ้โห พอได้อะเดี๋ยวนี้ พาเข้าไป เอ่ออะไรอะ จัดการ นี่ครับเรียนวิชาตกปลา มา อาบน้ำเสร็จคนคงคุยไม่ต้องทำแล้ว เออ อาบน้ำอาบน้ำดูส่องส่องหน่อย ตุ้ม สัตว์ โอเคครับอาบน้ำแล้วก็ไปเกี่ยวเบ็ดอ่า แน่แน่คิดอะไรอ่ะ ไงนะ ไปเร็ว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  เร่งเวลาเร่งเวลา ปุ๊บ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 ทำงานให้คล่องทำงานให้คล่อง ไปครับปุ๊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 บโอ้โหภาพยังแหลก frame rate นี่หนึ่งสอง อือหือเข้าไปเสียตังค์ก่อนเรียน อ่าระหว่างนี้ครับรอเขาเรียน เร่งเวลาปุ๊บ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 โอ้โหเรียนเรียนนานเว้ย เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะ ตำรวจ โอเคเขาเรียนเสร็จแล้วฮะ แล้วทีนี้เขาก็ต้องไป ตกปลา ฮะ ตกปลา เออ แล้วมันต้องไปซื้อเบ็ดไหมเนี่ย ต้องไปซื้อเบ็ดปะ ไม่รู้อะ ซื้อเบ็ดซื้อเบ็ดอะไรเปล่า ไป เฮ้ยเราไปฝึกเล่นหมากรุก อ้าวเฮ้ยมาท้าดวลก่อน โจจิงฉือทำไมเจ้าทำไม่ได้เช่นนี้ ทำไมวะ โดเอ้ย นี่อะไรอะ ชายหาดสนีเยเฮด เยี่ยมครอบครัวบ้านวอฟ โอ้ยบ้านสวยอะ น่าปนที่สุด ฝึกเล่นหมากรุก แม่ เนี่ยเขาเลิกสามทุ่มอ่ะ แต่เรา กดดูดิ นี่บ้านใคร เยี่ยมครอบครัวบ้าน ก็อดก็อดเรดเฮ้ยตรงนี้มีอะไร ใครเขาจัดงานคอนเสิร์ต สมัครเป็นนักกีฬาอ๋อดูคอนเสิร์ตฮะ เออไปดูคอนเสิร์ตพูดคุยกับแฮงค์แฮงค์ไหนวะ อ๋อคนที่มาแนะนำตัว ดีหน้าบ้านเราไงอ่ะ ปุ๊บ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 เดินทางมาปุ๊บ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  อ่า นี่เนี่ย เขาก็เข้าไปดูคอนเสิร์ตเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทำงานนะ ดูคอนเสิร์ตกับทำงานน่าจะเสร็จพร้อมๆกันอ้าวเฮ้ยดูอย่างไวนี่มึงเข้าไปดูหนังห้านาทีเหรอ เรียกมาที่นี่ เรียกใครอ่ะ เรียก ฮะมานี่หน่อย
Stewie!
สตีวี
Toxibo!
มานี่หน่อย เฮ้ยเป็นไง วันนี้ฮะ เฮ้ย buddy <laughs> อ๋อแนะนำตัวเป็นมิตรนะฮะ
Oh, oh. Larko.
Sulsul.
ยะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราควรที่จะเป็นมิตรไว้ก่อน ชั่วร้ายลักษณะใสเป็นมิตร เป็นมิตรนี่เล่าเรื่องผีอ่ะนี่ <laughs> จับอะไรมาจับอะไรมา
Bashko Z.
มันจับอะไรมาเหรอ
Wastu Kibozon. Wang Desire
<laughs>
Yando.
ฮะ
Erfna.
รารารา
Hornton.
Go beach โอ้ god damn it มีอะไรมา โอ้เมืองใหญ่โอ้โห ตกปลาตรงนี้ เฮ้ย แต่ว่าเราเรากลับบ้านก่อนดีกว่า ว่าเดี๋ยวนี่ละ เดี๋ยวเขาปุ้นเขาก็เสร็จงานแล้วเนี่ย เสร็จงานแล้ว เสร็จงานแล้ว ไปไม่ต้องคุยแล้ว ด็อก ด็อกส์ กลับบ้าน เร่งเวลาปึ๊ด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  ปิ้ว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 ปัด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 ถึงแล้วใจเย็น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  โอ้โอ้โอ้ กินได้ป่าวะ ฮะกินได้เว้ย แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ใครใครเขาโวยวายอะ
Ru Tifalur.
อ้าว มันทำล้มอีกเดินเดินอยู่ทำล้ม อืมแล้วก็หยิบจานหนึ่ง เออ วันนี้กินข้าวหมดเว้ยอ้าวแล้วแล้วทำไมตรงนี้มีอันนึงเฮ้ยงั้นก็ไม่ต้อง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  กินกินอันนี้เลยกินตรงนี้เลยเออ นั่นแหละเยี่ยมยอด แล้วทำไมไม่นั่งกินด้วยกันนะ ฮะ ทำไม
Mm.
อืม อืมอืม อ่ะ
Neeb, Neeb, Sharkuni.
หิวแทนอะผมผมบอกเลยนะหิวแทน นี่อะไรเนี่ยวะดูการแสดงดนตรี
Every
โอ้ดูแล้วอารมณ์มันพุ่งพรวดเลยนะ <laughs> มา ถึงเราต้องขยะไปทิ้งแล้ว
Ligi.
อ้าว
Mm.
ทำความสะอาดหน่อย เสิร์ฟอาหารยงอาหารเย็น ไหนดูดิมันอารมณ์มันลดลดเนื่องจากเจอสิ่งสกปรกใช่ไหม ไปอะพลังงาน ส่วนใหญ่เขาเต็มไปหมดเลยนะ ยกเว้นเอ่อปัญญา <laughs> โทษโทษ แม่เขา เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันเป็นไรเนี่ยล้างจานแล้วมึงจะอวดควรทำไมเนี่ย อ่ะเออก็เดินผ่านเออก็แค่นี้ จะอะไรวะ เล่นไล่จับ มาเล่นไล่จับกัน <laughs> ชวนพรุ่งนี้หยุดฮะนอนกี่ทุ่มก็ได้
Ah.
เออเบื่อหน่ายจากอาหารอาหารที่เน่าเสีย แดกอาหารเน่าไป
Ah.
อ๋อไปเล่นไล่จับกันนะ
Sadu?
เย้ มันจะเดินแยกกันทำเพื่อ เออเย้ เย้เร่งเร่งเวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บความสนุกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วฮะ ตึบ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  ดูเป็นกีฬาสร้างมิตรภาพมากเลยฮะ มึงเล่นกันได้ยังไงวะโยนไปแค่เนี่ย <laughs> ว้า ตีสองแล้วลูกเอ้ย นอนเถอะลูกเอ้ย โอ้นอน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 ตีสองแล้วมึงปาบอลยันตีสอง ถ้าถามว่าใครบ้าไอคนสั่งอะบ้า <laughs> โอ้ยโอ้ยเปื่อยเปื่อย เอานอนบนเตียงโอ้ยไม่มีหูหู <laughs> นี่คุณคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะ <laughs> มา จังหวะนี้ครับเร่งเวลาปึ๊บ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 อ่า เดี๋ยวแมงดาเขาจะตื่นก่อนเนื่องจากเขาอ่าไม่ไม่ค่อยได้ เฮ้ย ไปตกปลาก่อนหกโมงเช้า พอแล้วมึงตื่นแมงดามันตื่นเลย เมื่อรางวัลชีวิตนะฮะเราจะทำอะไรพวกนี้มันมันต้องแบบแคร์ซิมหน่อยไปตกปลาไปตกปลากับ เออไปตกปลาด้วยกันเออวันนี้วันหยุดเว้ย ตื่น แมงดาก็เออไอ้นี่เขาปุ้นตื่นอืม นี่มันแน่วเลย ไปก่อนวะ อ๋อ คงขี้แล้วไม่ต้องละปะ เออเอ้ยเออ อ๋อไป โอ้ไปรถคันเดียวกันด้วยโอ้ยเย็ด เยเช่เยเช่ ฮะโอ้โหวิ่งจะวิ่งแยกกันนะเพื่อเล่นเป็นหนังอินเดียเลยเดี๋ยววิ่งบนภูเขาเนี่ยโอ้ เอาละเขาสนุกกับเขาอะ <laughs> วิ่งวิ่งหนังอินเดียเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เห็นไกลๆ ดูตาฝาดเองมันเห็นเหมือนเหมือนมีใยๆอะไรเดินออกมาจากขา เฮ้ยเฮ้ยปลา ปลาอะไรวะ ปลาคราฟ นั่นอะไรวะ ฉลามบุก จะบ้ามันตกฉลามเนี่ยฮะ แล้วไอ้ ตกปลาฮะตกปลาปลา ปลา ตกปลาไม่ไม่จำกัดเวลาด้วย แล้วก็ตรวจสอบน้ำเลือกเหยื่อ เลือกเหยื่อเหยื่อแอปเปิลโอ้เอาแอปเปิลตก อ๋อไอ้นี่มันไม่มี ถ้างั้นนะ เดี๋ยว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  มันตกตกด้วยอะไรอ่ะ อ๋อตกปลา ช่วงเวลาความสนุกของครอบครัว แล้วแบ่งให้เพื่อนได้ปะ เออบันทึกสะสมประจำวัน เย้ เนี่ย ตกปลาตกปลาเอ้ยมีคนโทรมา แมงดาโทรศัพท์มือถือ รับสาย รับสายอยู่ไหนวะ อ่ะ โทรศัพท์มือถือ รับโทรศัพท์โอ้โหอยู่ข้างนอก อ่ารับรับโทรศัพท์แป๊บครับ โอ้ฮัลโหลว่าไงหนู ฮะ เอรินเคนเนดี อยากจะไปเดทด้วย ก็ได้ ไปเดทไอ้ไอ้เหมือนเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ วันนี้ วันนี้เราต้องจากกันไม่ได้ไม่ไปไม่ไปละ ตกปลาต่อ ตกปลาจนถึงแอปเปิล เฮ้ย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 ติดเว้ย อ้าว อ้าวไม่ไม่ไม่ได้นะว่า อืมไปไหนไปยันไหนแล้วเนี่ย มีก็มา มีก็มาไม่ไปแล้ว เออ เฮ้ยหยุดเขาไม่ได้จริงๆฮะ ไอ้ย่าหยุดได้แล้ว มันกดกด cancel แล้วก็ยังจะวิ่งไปต่อนะความรักมุ่งมั่นจริงๆเลยนี่ นะกลับมาที่นี้ครับ มา เป็นไงมั้งฮะ ได้อะไรมั้งยังฮะ นี่ดูหน้าหน่อยดิ ดูหน้าหน่อย เพลิดเพลิน กำลังเพลิดเพลินกับการตกปลาเฮ้ยมีปลาสร้อย มีปลาสร้อยด้วยวะ ไม่ไม่ถึงในเนี้ยนะ ปลาปลา ปลา ปลา อ้าว ตรวจสอบปลาตรวจสอบน้ำตรวจสอบน้ำได้ด้วยเหรอ ตกปลาจนถึงแอปเปิลคืออะไรอะ นี่แอปเปิลเหรอ ฮะ เป็นทุนโอ้ ว้าว ไปก็ปึ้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  เยอะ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  เฮ้ยได้ปลาสร้อยมาตวงแล้วหนักกว่านี่ ฮะ ทำไมทำไมเป็นเสียงนี้ ความเร็วปานกลาง ความเร็วสูง โอ้ปลาสร้อยสองตัวฮะ ขณะที่นี้ก็มีปลาสร้อยสองตัวเช่นกันและมีหนังสือพิมพ์ด้วยฮะ เออ เฮ้ยโอ้โหเสียงนี้โดนยึดทรัพย์ เออใช่ ชัดเลย ลืมใจบิน ไปกลับบ้านก่อน บ้าน เอ้าทำไมดูในบ้านไม่ได้ ทำไม เฮ้ยมันไม่ใช่บ้านเราอีกต่อไปแล้วเลย เฮ้ย กลับบ้าน กลับบ้านไม่ได้อ่ะทำไมกลับบ้านไม่ได้ ทำไม ทำไม ส่งบริจาคเงินบริจาคเงินไม่มีเขาบอกว่าต้องจ่ายบิน กลับบ้านด่วนเลยฮะจังหวะนี้ follow leader อ๋อตามไปฮะ
Ah.
อ๋อพอไม่ต้องไม่ต้องตกแล้ว เลิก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 วิ่ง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 ด่วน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  ฮะ ชวนไปล้างจาน ไม่ได้ ไม่ถึงเวลาไม่ใช่แล้ว อ่ะตามไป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  อ้าว
Lenny Corduba.
ฮาน กลับมานอนเฉยเลย
Zao. Estubal?
อืม
John Darkfido.
บริจาคเงิน บริจาคเงินโอ้โหโอ้ยแพง โอ้บริจาคหน่อย แล้วจ่ายบิลจ่ายไงอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องจ่ายบิลเมื่อไหร่ โอ้โดนยึดทรัพย์เลยรอบนี้อะไรหายไปมั่งอะ คอมอยู่ขยงขยะอยู่ไอ้นี่เน่า ทำความสะอาดแล้วก็ ทำอาหารจานด่วนกิน กินขนมปังแยมไปง่ายดิ เออกินแต่ขนมปังนะมึงอะ โอ้แล้วนาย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  เขาเขาง่วงมากเลยแล้วฮะ เอาทำไมล่ะงั้นล่ะ เฮ้
Dorg.
ซ่อมเองมึงอ่ะครั้งเนี้ยซ่อมไม่ต้องแดกแล้วซ่อมให้ได้ก่อน อ๋อทำอาหารจานด่วนกินก่อนด้วย
Uh,
อ่ะได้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 กินกินก่อนกินก่อนโอเคโอเคหนูหนูหนูกินก่อนกินก่อนกินก่อน อย่าอดครัวเลยหนู นี่ครับปล่อยให้เขานอนไป อ้าวเอ้ยเก้าอี้หายไปตัวนี่หว่า ปะโถ เฮ้ย ไอ้ห่าราก ไปน้ำไหลไปฮะเราไม่เสียค่าน้ำ เสียปะวะ <laughs> ป่ะกิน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 เอออารมณ์อารมณ์พุ่งพรวนอะ อ้าวแดกเองทำเองแดกเองไอเอง ปุ๊บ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 อืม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  อืมแล้วก็ซ่อมอืมซ่อมก่อนแล้วค่อยไปนอน ฮะ หัดซ่อมก่อน จะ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  อืมอืมซ่อมใช้เวลานานมากต้องคูณสี่กันเลยทีเดียวอะ ใช้เวลาเออเป็นชั่วโมงอะ เป็นชั่วโมงจริง อือซึมเศร้าแถมซ่อมไม่ได้ต่างหาก โอ้โทร โทรเรียกค่ะ เออโทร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  เบลอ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 ตุ๊ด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  แล้วก็
Cosby
ไปนอนโอ้โหพลังงานนะซึมเศร้ามาก ง่วงเหงาเงางึงเงย แล้วนายอะ นายหิว หิวมากเลยตอนนี้หิวมาก ช่างเขาก็เข้ามาแบบเคลียร์เองแล้วโอ้โหน้ำนองอะ น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลาย ชายชายสนุกกันจริงโดจินวายอือหือ เอาละปล่อยเขานอนไป ไป ใครเขาโทรมาอีกวะ เอาโทรศัพท์ โทรศัพท์ติดตัวเหรอ สกปรกมึงอะสกปรก <laughs> โอ้ เขาตื่นมาตอนสามทุ่ม แม่เจ้า ตารางชีวิตเพี้ยนแล้วฮะ
Ah, Mabita!
รีบแดก ทำอาหารจานด่วนกินกินธัญพืชไอ้ วัว <laughs> แล้วก็โอ้ยน้ำมันแห้งเองได้ด้วยเว้ย เออถ้าถ้าปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเป็นงี้ไว้มันจะเป็นไงวะ อืมน่าสนใจอ่ะน่าสนใจ
Hmm.
อืมอืม เต็มไปด้วยความซกมก ชัดเจนนะ ทำความสะอาดแล้วก็อาบน้ำฝักบัว ไอ้ยา ล้างเรียบร้อยเช็ดอืมเรียบร้อยอ่ะ อารมณ์ดีขึ้นทันตาเห็น จึบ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  จึบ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  ก็ เตรียม เนี่ยเขาก็ยังนอนอยู่ฮะ ซึ่งแดกอะไรไปหน่อยนึงอาหารจานด่วนไม่ค่อยอยู่ท้อง เขาก็เกือบตื่นแล้ว ฮะ นี่ เนี่ยแมงดา เฮ้ยโหสุขอนามัยฮะปวดขี้หนักๆเลยใช่ไหม ปวดขี้รุนแรงเลยใช่ไหม เดี๋ยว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 ไปขี้กันไปขี้กัน ไปขี้สุขอนามัยเออยังไม่ได้อาบน้ำเลยนี่หว่า เออ คุณ เร่งเวลา นั่นแหละฮะ จะตื่นยัง อู้อุ่นหนาวอีก อาบน้ำตอนคืนนี่ก็อย่างนี้แหละ อ่าขี้แบบไม่ต้องถอดกางเกงอะสไตล์แบบ The Sims แม่ใช้ได้เลยนะ เย่ เย่
Gabby D!
อ้าว ไอ้ขี้ตัน กดชักโครก ซึบ ลงไหมโอ้โหน้ำนอง ปั๊มชักโครกเลยนะตอนนี้โอ้โหขี้ซึบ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  มาเป็นเซอร์ราวฮะ เปียกเปียกชั่ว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 เป็นไงฮะ อ่าแล้วก็ถูน้ำนองพื้นอีกทีนึง จุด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 ปั๊บอืมอย่างนี้ high speed นะ เอีย skill การเอ่อ ปั๊มขี้นี่รวดเร็วนะ ใช้ได้ใช้ได้อยู่ ไม่ต้องเรียกช่างด้วย หิว หิว กินอาหารจานด่วน ไปฮะ ไอศครีม ไอศครีมเขาสะกดด้วยสอเสือเหรอวะ ไป เดี๋ยว มันจะไปสนุกสนานอะไรอีกตอนนี้ ทำอาหารจานด่วนกิน กินน้ำผลผลไม้ ไม่ต้อง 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 วันนี้เราเอาให้ เออ หากิจกรรมนั่งกินร่วมกันหน่อย เออ
Nepnar.
นี่หน่อย นี่หน่อยนะหมดดีมีทักทายด้วย แหม อืม อืม เออ สัมพันธภาพกับเพื่อนนะนะ หูหู โอ้ คุย คุยถึงเรื่องการนอน คุยกับ คุยสารทุกข์สุขดิบ ชื่นชมการทำอาหาร นินทา บ่นเรื่องสกปรก หยาบคาย อืม กินเข้าไป แดกเข้าไป เอาปวดขี้อีก เต็มที่เลย เออ ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ พวกนี้ปัญหาเยอะจริงๆ เอาเป็นว่าผมเอาไปต่อ part หน้ากันแล้วกันนะฮะ ว่าไว้ part หน้าเนี่ยว่า นะ ลองลองหางานอื่นที่มันมีเวลาตรงกันเยอะแยะหน่อย มึงขี้แล้วมึงก็ยังจะเข้ามาอีก <laughs> โอเคนะ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ